ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิด4พยานคดีแตงโม ไม่ใช่รื้อคดีใหม่ แต่ตั้งข้อหาใหม่กับคนบนเรือ เตรียมเปิดคลิปคืนเกิดเหตุ 22:30 น.แซนไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือ และไม่เกินวันที่ 20 มกราคม จะได้ข้อมูลโทรศัพท์ของทุกคนบนเรือ ซึ่งจะรู้เลยว่าเวลาตีหนึ่งมีตำรวจระดับพันตำรวจเอก โทรหาคนบนเรือให้พูดอย่างไร มีพยานยืนยันได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเผยถึงเหตุระเบิดที่ปัตตานีและนราธิวาสเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เวลานี้เราปรับลดการใช้กฎหมาย ก็มีเรื่องอีก ดูเหมือนเป็นไปตามเกมขบวนการของเขา ต้องทบทวนสิ่งที่ทำทั้งหมด มีอะไรดีขึ้นหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.และภรรยาเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.บางรัก รับทราบข้อกล่าวหาคดีปปง.แจ้งเอาผิดฐานฟอกเงินเว็บพนันนำไปจ่ายเบี้ยประกัน 1.7 ล้านบาท โดยปฏิเสธข้อกล่าวหา นายวิทยาแก้วภราดัย สส.บัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติเผยเหตุระทึก กระป๋องนมมีกระดาษอยู่ข้างใน ตกกลางวงประชุมสส.อาจขว้างมาจากที่สูง ไม่คิดว่าวางอยู่ก่อนแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่ต้องเก็บกวาดสถานที่ก่อนประชุม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันเงินดิจิทัลเฟส 2 ผู้สูงอายุ โอนเงินสด 10,000 บาท เข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน วันที่ 27 มกราคมนี้
สถานีข่าว News One ขอแจ้งเปลี่ยนช่องทางการออกอากาศผ่านระบบ IPTV โดยจาน IPM ยกเลิกการรับชมสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ จาน PSI ยกเลิกการรับชมสิ้นเดือนมกราคม 2568 โดยท่านยังสามารถรับชมรายการต่างๆ ในช่อง News One ผ่านระบบ IPTV ได้ทาง AIS Playbox ช่อง 655 กล่อง IPTV ของ NT ช่อง 64 หรือรับชมรายการสดได้ทางเว็บไซต์ newsonelife.com mgronline.com และช่องทางออนไลน์อื่น ๆ ดังนี้